แนะนำ สิบ มือถือในงบราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ส่วนจะมีเรื่องอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาล่ะผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะครับเราก็มาแนะนำมือถือกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะนั่นเองนะผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำถึง สิบ รุ่นกันเลยทีเดียวนะแล้วก็บอกเลยว่ามีหลายๆรุ่นที่แบบเออน่าสนใจมากๆเลยนะผมนะแล้วก็หลายๆรุ่นที่แบบได้ลดราคาลงมานิดนึงด้วยนะผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะไปเอาละครับเรามาอยู่อันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะอันดับที่หนึ่งจะเป็น Oppo เอ หกสิบ นั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าจอด้วย หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น เอช ดี Plus นั่นเองเนาะอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า นะครับชนิดหน้าจอของตัวนี้เนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะผม refresh rate ให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nits นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการผมนะตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ นั่นเองนะผมแล้วก็เรื่อง ซี พี ยู ของตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นั่นเองนะผมนะความเร็ว clock speed สูงสุดที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอจะเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็ Storage นะมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะเป็น ยู เอส สองจุดสอง นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผมแล้วก็กล้องหลังของตัวนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับมีระบบโฟกัส พี ดี เอฟ ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว Depth Sensor นะผมนะความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็งานวิดีโอของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็กล้องหน้าของตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็งานวิดีโอของกล้องหน้ารุ่นนี้นั่นก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับลำโพงคู่แล้วนะผมแล้วก็ยังมีรูแจ็ค สองจุดห้า มิลอยู่นะผมไม่ตัดไปนั่นเองนะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยตัวนี้จะเป็น ห้าจุดศูนย์ กันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ตัวพอร์ตชาร์จนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะผมแล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ตัวเรื่องของราคารุ่นนี้นะผมนะตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ มาครับสำหรับอันดับที่สองนุ่มนะตัวนี้จะเป็น Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี นั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้ในหน้าจอที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus กันเลยทีเดียวนุ่มแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆอัตราส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ใช้ iPhone เนี่ยก็นั่นแหละครับเออ iPhone ที่มีติ่งอ่ะ ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปนุ่มนะจนถึง iPhone สิบห้า Pro Max อะไรอย่างงี้นะแต่ สิบหก Pro Max เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นุ่มนะแต่ว่าเรื่องของอัตราส่วนเหมือนเขาจะเพิ่มมานิดนึงด้วยเนาะโอเคอันนั้นก็ไม่เกี่ยวแหละ <laughs> โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่านะก็จะตัวนี้นะผมนะจะเป็นชนิดหน้าจอแบบ Super AMOLED นั่นเองนะครับ Refresh Rate ก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนาะแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย nits นั่นเองนะผมแล้วก็ระบบปฏิบัติการนะตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นั่นเองนะผมส่วนในเรื่อง ซี พี ยู นะผมนะตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity หก พันสามร้อย นั่นเองนะครับ สถาปัตยกรรมที่ หก นาโนเมตรกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ความเร็ว clock speed สูงสุดที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วน Storage นะครับมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ แรมก็มีแรม สี่ กิก หก กิก แปด กิก แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผม แล้วก็กล้องหลังของตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวเลนส์ ultra wide นะครับความเร็วที่ ห้า ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเออแล้วก็มีเลนส์ macro ด้วยเออขนาดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate มีกันสั่น อี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ตัวนี้นะครับมีมีลำโพงตามปกติเลยนะผม แล้วก็เสียดายอย่างหนึ่งก็คือได้ตัดรูแจ็ค ศูนย์จุดห้า มิลไปแล้วนะผม แล้วก็ตัวนี้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นั่นเองนะผม แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเอง แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมนะ โอเคครับสำหรับในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สี่ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาอยู่อันดับที่สามนะจะเป็น Tecno Pova หก นั่นเองนะครับ เป็น หก ธรรมดานั่นเองเนาะ โอเคครับเรามาเรื่องหน้าจอกันเลยดีกว่านะ หน้าจอตัวนี้นะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนั่นเองนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองเนาะ ทีนี้หน้าจอของตัวนี้นะจะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับ หนึ่งพัน ล้านสี่กันเลยทีเดียวเนาะ refresh rate ให้มันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นั่นเองเนาะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย HiOS สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate นั่นเองนะผมนะ สถาปัตยกรรมที่ หก นาโนเมตรนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวความเร็ว clock speed สูงสุดที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็สิ่งที่น่าเสียดายนั่นก็คือไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้แล้วนะผมนะ แล้วก็ตัวของ Storage นะมี สองร้อยห้าสิบหก กิกอย่างเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็มี แรม แปด กิก แรม สิบสอง กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้จัดมาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับโอ้โห ให้มาเยอะมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สอง เค สามสิบ frame rate แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเอง แล้วก็ของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะผมนะ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะผมเหมือนกล้องหลังเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีลำโพงคู่ด้วยนะครับ เออ เป็นลำโพงคู่นะผม แล้วก็มีรูแจ็คหนึ่งจุดห้ามิลอยู่นั่นเองนะครับ รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ Hi-Res Audio Wireless ด้วยนะผมนะ แล้วก็เรื่องของเอ่อตัวนี้นะครับนะมี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยนะครับ พอร์ตชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนุ่มนะ แบตเตอรี่ก็จัดมาถึง หกพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะ รองรับชาร์จไว้ที่ เจ็ดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ตัวนี้นะผมนะ สามารถเอ่อเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จให้กับเครื่องอื่นได้อีก สิบ วัตต์นั่นเองนะ ก็คือ Reverse Wireless Reverse ธรรมดาเออไม่ใช่ wireless นะผมนะ reverse ธรรมดาเลยนะผมนะ แล้วก็เรื่องของราคานะผมนะ ตัว แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับอันดับที่สี่นะผมนะจะเป็น Tecno Pova หก Neo นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นหน้าจอของตัวนี้นะครับ จะได้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เท่านั้นเองนะผมนะ ก็อาจจะตามราคาเนาะรุ่นนี้อาจจะถูกกว่าชาวบ้านนิดนึงนะผมเออที่เอาเอามาในวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวสีนะผมนะอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสีเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ refresh rate ของหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ nits นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย HiOS สิบสี่ นั่นเองนะผมนะ เรื่อง ซี พี ยู เนี่ยแน่นอนเหมือนตัวที่แล้วเลยนะครับ ก็คือ Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate นั่นเองนะผมนะ สถาปัตยกรรมที่ หก นาโนเมตรนั่นเองเนาะ แล้วก็ความเร็ว clock speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ การ์ดจอของตัวนี้แน่นอนนะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนเอ่ออันนี้ครับมันไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะผมนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงเนาะ ส่วน storage นะครับมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยมี RAM แปด กิก แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ มีโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ ด้วยนะผม แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองเนาะ คือบอกเลยว่าแบรนด์เนี่ยเนี่ยคือให้ สอง เค สามสิบ มาหลายรุ่นมากๆเลยนะผมนะ ใน rate ราคาประมาณนี้คือแบบเออค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยให้มานั่นเองเนาะ ให้มาแบบอ่าอย่างมากก็ Full เอช ดี หกสิบ Full เอช ดี สามสิบ ไปเลยนะผมนะ บางรุ่นนะผม โอเค ส่วนในกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองเนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ เหมือนกับกล้องหลังเป๊ะๆเลยนะผมนะ เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะ คืออย่างรุ่นที่แล้วก็เหมือนกันเลยนะผมนะ ก็คือ สอง เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ นะผม ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะผม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมว่า <laughs> ก็เท่าที่ท่านน่าจะเห็นเห็นกันอยู่นะครับ งานวิดีโอส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ซะส่วนใหญ่นะผมนะ คือใน rate ราคานี้ก็อาจจะมีบางรุ่นให้มา หกสิบ เฟรมอะไรอย่างนี้ สี่ เค ผมว่าค่อนข้างยากนะ เออ ใน rate ราคานี้อะเนาะ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้นะผมนะ รองรับเป็นเอ่อรูแจ็ค สองจุดห้า มิลก็มีมาให้ตามปกติเลยนะผม แล้วก็แล้วก็ตัวนี้นะเป็นลำโพงคู่ด้วยนะผมนะ โอเคครับ แล้วก็ต่อไปนะผมนะจะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ จะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะผมนะ ตัวนี้จัดมาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้คือน่าจะเยอะที่สุดที่ผมเอามาในวันนี้แล้วนะผมนะ แล้วก็รองรับชาร์จไวก็ สามสิบสาม วัตต์เท่านั้นเองนะผมนะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับ ที่เป็น เจ็ดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมนะ อันนี้ก็จะได้ของความแบบอยู่ได้ยาวกว่านะผมนะ เออ ใช้งานได้ยาวกว่านั่นเองเนาะ เพราะแบตให้มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะผมนะ แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ย อันนี้ก็ เออ ก็นั่นแหละครับ มันก็หนักขึ้นเยอะพอสมควรนะเนาะ เออถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปดูรีวิวมาเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะฮะ โอเค โอเคครับ สำหรับในเรื่องราคาเนี่ย ตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ ห้า พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหรุ่นนี้นี่แบบ <laughs> ราคาอาจจะถูกกว่าที่ผมตั้งมาในคลิปวิดีโอนะผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะผมนะ เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยมันคล้ายกับตัว Tecno เอ่อ Pova หก เลยนะผมนะอ่าประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับอันดับที่ห้านะผมนะ ตัวนี้จะเป็น Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นั่นเองนะผม ซึ่งตัวนี้ในหน้าจอด้วย หกจุดแปด เอ้ย หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนั่นเองนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้ชิ้นนี้หน้าจอของตัวนี้นะครับจะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับ หนึ่งพัน ล้านสีเนาะ Refresh Rate ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดเลยเนาะนะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นั่นเองเนาะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่จุดห้า นั่นเองเนาะ แล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู นะผมนะ ตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย แล้วก็ความเร็ว clock speed สูงสุดที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ เออเรื่องของ storage นะครับมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองเนาะ เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แรมก็มี แรม แปด กิกนะครับ กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นั่นเองนะครับ มี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แล้วก็ สอง เค สามสิบ frame rate นั่นเองนะผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อตัวนี้นะครับมีลำโพงคู่ตามปกติเลยนะครับนะ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับได้ตัดรูแจ็คศูนย์จุดห้า มิลไปแล้วนะครับนะบลูทูธเนี่ยก็มีมาให้ตามปกติเลยนะครับเอ่อ เอ็น เอฟ ซี ก็มีมาให้นะครับเอ่อตัวพอร์ตชาร์จนะจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะผมนะ โอเคครับสำหรับในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรม แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับที่ หก นะผมนะจะเป็น Infinix Hot ห้าสิบ Pro นั่นเองนะผม ซึ่งตัวนี้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus เนาะตัวชิ้นหน้าจอนะครับจะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nits นั่นเองเนาะแบบสูงสุดเลยนะ แล้วก็ตัวระบบ โอ เอส นะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่จุดห้านะผม แล้วก็ ซี พี ยู แน่นอนนะเป็น Helio ตัว จี หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ สถานะหกนาโนเมตรเนาะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ การ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ Storage ก็มี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ แรมก็มี แรม แปด กิกเนาะ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Depth Sensor อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยแน่นอนครับ สอง เค สามสิบ นะครับผม แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับผม ตัวนี้มีลำโพงคู่ด้วยนะครับผม มีรูจ้าห้ามิลตามปกติเลยนะครับตัวบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นั่นเองเนาะ มี เอ็น เอฟ ซี ตามปกติเลยนะครับ พอชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยแน่นอนนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไฟที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ ห้า พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ อันดับที่เจ็ดนะจะเป็น Realme ซี เจ็ดห้า นั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้ในหน้าจอที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนั่นเองนะครับความเนี่ยเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี พันนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้รองรับ Always On Display ด้วยนะผมชิ้นนี้หน้าจอของตัวนี้เนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะผม refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ nits นั่นเองนะผมแล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบสอง Max นั่นเองนะครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองเนาะตัวนี้รองรับ Micro เอส ดี card ด้วยนะครับ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก นั่นเองนะครับ แรมก็มี แรม แปด กิก เนาะแล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วก็งานวิดีโอโหอันนี้ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่สอง เอ่อ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับเออ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับตัวนี้มีลำโพงคู่ด้วยนะผมแล้วก็น่าเสียดายก็ได้ตัดรูแจ็ค สองจุดห้า มิลไปแล้วนะผมนะ บลูทูธเนี่ยจะเป็น ห้าจุดศูนย์ เนาะแล้วก็พอร์ตชาร์จนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นั่นเองนะผมแล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมนะ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาถึงอันดับที่ แปด กันเลยดีกว่านะจะเป็น iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้หน้าจอด้วย หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะความละเอียดเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus เนาะอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอจะเป็น ไอ พี เอส นั่นเองนะครับ แอล ซี ดี เนาะ Refresh Rate ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nits เนาะแล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Origin โอ เอส สี่ นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Snapdragon หก Generation ที่ หนึ่ง นั่นเองนะผมแล้วก็ตัว นาโนเมตรอยู่ที่ สี่ นาโนเมตรกันเลยทีเดียวนะครับเออถือว่าเล็กมากๆเลยเนาะแล้วก็ Clock Speed ก็ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับการ์ดจอจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ตัวนี้รองรับ Micro เอส ดี card ด้วยเนาะ Storage ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับเป็น ยู เอส สองจุดสอง แรมก็มี แรม แปด กิก แรม สิบสอง กิกนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับแล้วก็มี Depth Sensor อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองเนาะแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค นั่นเองนะผมนะเออนี่ว้าวนิดนึงเนาะมันได้ สี่ เค เลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านนะครับ f สอง ที่ สองจุดหนึ่ง นั่นเองเนาะงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยโอ้โห <laughs> มันได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับมีรูแจ็คสองจุดห้า มิลด้วยเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะผมตัวนี้ไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะผมนะแล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะผมแบตเตอรี่ก็ให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับรองรับชาร์จไว้ที่ ส สี่สิบสี่ วัตต์กันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม แปด Storage หนึ่งร้อยสิบแปด กิกอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับรองสุดท้ายนะจะเป็น Oppo เอ เจ็ดเก้า นั่นเองนะผม ซึ่งตัวนี้ในหน้าจอด้วย หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดแน่นอนนะ Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ แล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า เนาะ ชิ้นที่หน้าจอเนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี refresh rate ก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ nits นั่นเองนะผม ก็อาจจะไม่ได้สว่างมากขนาดนั้นนะผม Android เนี่ยจะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน สิบสามจุดหนึ่ง นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ นั่นเองนะครับ สถานไว้ที่ เจ็ด นาโนเมตรนั่นเองนะครับ ความเร็ว clock speed อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์เนาะ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผมนะ แล้วก็ในเรื่อง storage นะผมนะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะผมนะ เป็น ยู เอส สองจุดสอง แรมก็มีแรม สี่ กิก แปด กิกกับนั่นเองนะผมนะ เออ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังนะผมนะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะผม แล้วก็มี Depth Sensor อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ในเรื่องกล้องหน้านะผมนะ ตัวนี้ที่ แปด ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสองศูนย์ นะครับ งานวิดีโอก็โอ้โหเหมือนเดิมเลยครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ตัวนี้มีลำโพงคู่ให้ด้วยนะครับ ดูแจ็คก็มีมาให้ตามปกติเลยนะผมบลูทูธก็เวอร์ชัน ห้าจุดสาม เนาะ แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะผมนะ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับจะเป็น Realme สิบสอง เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวขนาดหน้าจอนะตัวนี้อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น เอช ดี Plus เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของชนิดหน้าจอตัวนี้จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ อัตราส่วนของรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า นั่นเองเนาะ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า nits นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู นุ่มนะ ตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus นั่นเองนะผม แล้วก็ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในตัวการ์ดจอนะ ตัวนี้จะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนุ่มนะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ Storage นะมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกกันไปเลยทีเดียวนุ่มนะ แรมก็มีแรม หก กิก แปด กิก สิบสอง กิก แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Depth Sensor สอง ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสองจุดสี่ นั่นเองนะผม แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ในเรื่องกล้องหน้านุ่มนะ ตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านนั่นเองนุ่มนะ เอฟ สองจุดสองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate มีรูชาร์จ สองจุดห้า มิลให้ด้วยนะผมนะบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะผม แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะผมนะ ชาร์จไวก็อาจจะไม่ได้เด่นมากนะผมนะสำหรับรุ่นนี้นะผม แล้วก็เรื่องของราคานะครับ ตัว แรม หก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะสำหรับการแนะนำมือถือในคลิปวิดีโอนี้นะผมก็สิบมือถือกันเลยทีเดียวนะซึ่งบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยก็ว่าได้นะนะก็อีกนิดนึงนะนะช่องผมก็จะ เก้าพัน ซับแล้วนะก็ช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะนะอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะนะเอออีกประมาณถ้าตอนที่ผมอัดคลิปนะอีกประมาณสี่สิบกว่าคนเองนะนะไม่ถึงด้วยมั้งตอนนี้นะครับก็ช่วยกันกดกดให้ด้วยนะผมนะแล้วก็ในเรื่องของการทำคลิปนะผมก็คงจะยาวๆอย่างนี้ไปก่อนนะส่วนถ้าต้นปีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ มีคลิปที่เกี่ยวกับรีวิวมือถือ iPhone เหมือนเดิมนั่นแหละนะผมนะเออเหมือนของปีที่แล้วเลยเนาะเอออันนั้นก็อาจจะทำในช่องนี้ด้วยบางอันนะผมนะแต่ว่าจริงๆก็ <laughs> คือตอนนี้ทำหลายอย่างมากๆเลยก็ว่าได้นะนะก็อาจจะไม่ได้มาทำช่องนี้แบบ เยอะเหมือนช่วงตอนต้นปีที่แล้วนะผมนะเอออ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม